เออ
บอกไปแล้วหายใจไม่ออก
อ่าฟังฟังฟัง
อะไรก็แล้วแต่ มึงชกแล้วให้มีเสียงโหไม่ได้นะ
ไม่ได้ ไม่ได้ลูกไม่ได้ลูก
นะชกแล้วมีเสียงโหนี่ไม่ได้เด็ดขาดนะ
ครับ
มึงมาชกนี่ มึงได้อาชีพได้อะไร
เขาช่วยมึงจัดอ่ะเออ
กูช่วยมึงได้มีรายได้
ทุกคนก็ช่วยมึงหมดเลย
นะ
ครับ
นี่วันนี้มึงได้เท่าไหร่มึงได้ตั้งกี่แสน
สองแสนห้าสองแสน
แต่มึงมาชกให้เขาเขาเขาโดะโอ้โหเนี่ย
หายใจไม่ออก
เฮ้ย
หายใจไม่ออกมันจะ
กูไม่จัดมึงนะ
สองอะไรหายใจไม่ออกครับ
บอกก่อนนะ
เออไม่เป็นไร
กูจัดมึงไม่ได้นะ
ครับ
เออ
อ่ะย้ายมีอย่างนี้อีกนะ
อ่า
อ่า
แล้วมึงจะได้อาฉีดทุกนัดเสียบอกกูจะให้อาฉีดทุกนัดไปเอาที่เสียเบสก่อนสองแสนแล้วเดี๋ยว
เออ ไอ้เหี้ย
ขึ้นไปเอาเสียเบสก่อน
มึงอยู่ที่ร่างกายมึง
อ่าแล้วก็เซียนก่อนก็เซียนก่อน
ไอ้เหี้ยนะ ไปลงไปไปไป
เสียเบสสองแสนกับเซียนเดี๋ยวก็ไปเอาที่
เฮ้ยจ่ามานี่เลยจ่า
มาชกที่นี่
สุบราอาชีครับสองแสนบาทครับเฉียบขาด
เสียโบ๊ทต้องมากำกับ
ได้ยิน
มานี่เลยมานี่เลย
โอ้
มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย
คุยกันมาพอดี
มานี่เลย
พอดีคนของมันมาพอดี
เออ
มวยนะ
กูบอกคุณไม่ฟังมันได้ยินเนี่ย
เออ
มวยนะมวยนะสองยกนี่นะกูเยื่อต้องไปสองหนึ่งสามอีก
เออ เออ
เหลือ
เสมอ
เสมอห้าสี่รองคิดดูแล้วกันนะตุ๊
แล้วมาโทษใครอ่ะ
เออโทษจ่าเดไปให้โทษ
ไม่ต้องมึงต้องพิจารณาตัวเองก่อนนะ
โทษพี่เลย
ทำไมราคามันผิดอย่างนี้
อ้าวแสดงว่ายุคคณะมาเลยยุคคณะเลยกู
เออ มันได้ยินได้ยิน เออ ใช่เมื่อกี้อะยังไม่มีอาชีพ ยังไม่มีอาชีพรออาชีพหรือเปล่า
อาชีพ สองหมื่นหมื่นหนึ่งจะไปต่อยทำไมอ่ะ
ไอ้มันเห็นไหมเห็นไหมไอ้แสนใช่ไหม
ไอ้แม่ ถ้ามึงวางอย่างนี้แม่มึงจะมาเสนอมึงกู
รอลูกสองแสนใช่ไหม
ไอ้ยจอมไล่ครับจอมไล่
เอ้ยเอ้ยอะไรเอาละ
มึงหัวคุยอย่างนี้
เออ
จัดแม่
นี่เออ
ป้า
เนี่ยรวมกันเนี่ย
เช็คหัวใจ
เออเช็คหัวใจ
พอสองแสนมาอึ๊บไปเลย
ไปเลยนะเออ เห็นป่ะผมบอกนะผมบอกเสียเปล่ามันแผนนี้โด
เมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้
เออ
ยกสาม
ไม่ใช่
พอโดนโหยิงตัวแข็งเลย
เขาไปบอก ไปบอกนักมวยว่า ให้ออมแรงไว้เพราะว่า
มันเล่นอะไรกันวะ
มันเล่นไปเยอะแล้ว อย่างนี้นักมวยมันไม่ได้ต่อยแบบนั้นไงแต่ราคามันเป็นสภาพแบบนี้สองแสนกว่า
สองแสนกว่าสองแสนกว่า
ขออนุญาตเสี่ยโบ๊ทครับขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะครับผม
ครับ
ครับเมื่อกี้ช่วงพักยกเห็นเสี่ยโบ๊ทไปกำชับที่มุมครับ
ครับ